สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ Angun Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้พบกับทีมงานเหมาแทรกเตอร์นะคะ เราอยู่ที่บ้านพรมศรีธาตุนะคะ เพิ่งย้ายมาจากบ้านด่านเมื่อกี้นะคะ งานบ้านด่านเสร็จแล้วก็มาลุยงานตรงนี้ต่อนะคะไถที่นะคะดูค่ะ เอ็มสายหลัวกำลังไถที่ค่ะ ดูน้องเบลตีนผีนะคะ ซูมเข้าไปค่ะซูมเข้าไป เบลตีนผีกับเมาส์นะคะ <laughs> เมาเกตุงนะคะ ตอนนี้บรรยากาศก็ดีมากเลยค่ะ เราอยู่ที่ไหนรู้ไหมคะ ตอนนี้ เราอยู่กลางโพนนะคะ กลางโพนนะคะ ดูนะคะกลางโพนค่ะ ดูนะคะ ดูนะคะกลางโพนนะคะ เราอยู่กลางโพนนะคะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า พวกเขาทำอะไรกันนะคะ ไม่รู้ทำอะไรขี่รถเล่นกับเปลืองน้ำมันน้ำมันถูกค่ะช่วงนี้ มีแต่ตอค่ะ กลัวอันเบารถไถตำตออยู่นะคะตะวันนี้ <laughs> ดูค่ะดู ตอนนี้เปลี่ยนแล้วค่ะนะคะเอ็มลงมาค่ะจังหวะนี้ ตอนนี้เอ็มสายหลัวลงมาค่ะไปไปดูน้องอ้วนรอนะคะ ซูมเข้าไปค่ะน้องอ้วนค่ะ ดูหมาเจอตุงค่ะดูหมาเจอตุงค่ะ ดูหมาเจอตุงค่ะนะคะ เอาตอออกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ หรือว่าจะไทยคะจังหวะนี้ โพนค่ะโพนค่ะอีโพค่ะโพนค่ะ เราอยู่กันโพนสูง ดูเบลดินผีนะเขาทำอะไรตามมาค่ะ ไปก่อนเลยค่ะตากล้องนำไปก่อนเลยค่ะคุณเมื่อยค่ะตากล้อง ไปสัมภาษณ์น้องเบลว่าเขาทำอะไร เบลตีนผีทำอะไรคะ ไอ้อะไร เบลตีนผีอายนะคะจังหวะนี้ เบลตีนผีอายนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรานะคะ เราเป็นช่องมือใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ